โอเค
โอเคพร้อมครับ
พร้อมนะคะมาห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พวกเราวง Power Pat ครับ ผมแพท
หืม
กีตาร์ร้องนำ
น่าโอเค
ครับผมเปรมเบสครับ
ครับผมฟ้ากีตาร์ครับ
ผมเจี๊ยบกลองครับ
ครั้งนี้ในรอบกี่ปีคะที่เรากลับมาเจอกัน
เกือบ ยี่สิบ ปีครับในการที่เรา
เกลือบเกลือบเลยเหรอ
เกือบเลย เกือบ ยี่สิบ ปีในการที่เรากลับมาเล่นดนตรีแล้วก็ออกอัลบั้มซิงเกิลสิ
อ่า
ยุคนี้เป็นซิงเกิล
ใช่ครับเป็นซิงเกิลละ
และมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยครับ
ครับผม
มาเจอกันอีกรอบนึงจูนกันยากยังไงบ้างไหมคะพี่
การจูนไม่ยากครับ ก็ตอนแรกก็ค่อนข้างกังวลว่าเราจะจูนกันติด ช้าหรือเร็วประมาณไหน จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับในการจูนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่มัน ผมรู้สึก ตื่นเต้นมากนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีความสุขมากในการที่กลับมาเล่นดนตรีกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อนๆก็ยังคือเหมือนเดิมกับตอนแรกๆเลยนะคะตอนนั้น
เหมือนเดิมครับ ก็ยังน่ารักแล้วก็ รูปร่างหน้าตาก็ยังคล้ายๆเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วเลยครับ
ก็คือหล่อขึ้น
อ่า
ใช่ครับ หล่อขึ้น น่ารักขึ้นครับ
แต่ละคนก็เลยได้ความฉายาแบบว่า daddy เหมือนพี่แพทก็ได้ฉายา daddy ด้วยรู้รู้สึกไงกับฉายานี้บ้างคะ
ครับ ก็ดีครับ อบอุ่นนะฮะ อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะครับ ก็ยินดีนะครับ
กลับมาพูดถึงเพลงล่าสุดดีกว่า
ครับ
เป็นยังไงคะพี่เล่าหน่อยเพลงนี้
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าต้องคำสาปนะครับ เพลงต้องคำสาปเป็นเพลงที่ผมเขียนตอนอยู่ในเรือนจำนะครับผม ก็ช่วงที่อยู่ในเรือนจำผมก็เขียนเพลงมาหลายเพลง มันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยผมอยากจะเขียนเพลงให้กำลังใจนะครับ คนที่เขาเฝ้ารอเราอยู่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวก็ดี หรือว่าจะเป็น พี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆนะครับ รวมถึงแฟนคลับด้วย ที่ร่วมสู้ไปกับเรา ก็อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็น ให้กำลังใจเขาแล้วก็ขอบคุณเขานะครับ กับเส้นทางที่เราร่วมสู้ไปด้วยกันว่าวันหนึ่งเราคงจะมีช่วงเวลาที่ได้กลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมีโอกาสได้ออกมาแล้วก็ได้มาทำซิงเกิลแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของวง Power Pat ก็รู้สึกว่าเพลงเพลงนี้มันเหมาะกับการที่จะนำมาเป็นเพลงเปิดตัวของวงเราครับก็เลยเลือกเพลงต้องคำสาปมาเป็นเพลงแรกสำหรับเปิดตัววง
ครับ
Power Pat ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
พูดถึงวันที่เปิดตัวนั้นหน่อยดีกว่าขึ้นเวทีด้วยมีคนมาดูมีสื่อมวลชนแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างคะเราได้คืนเวทีละ
วันนั้นนี่ต้องบอกเลยว่ามันก็ตื่นเต้นนะครับเพราะเราทิ้งห่างจากเอ่อเหมือนกับการอยู่หน้ากล้องมานานนะฮะ แต่เราก็นึกถึงตอนวันที่อะไรนะบรรยากาศวันที่เราซ้อม
อืม
นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้รู้สึกลดความตื่นเต้นไปได้ ครับเท่านั้นเอง
ท่านอื่นๆรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกไงอืม อ่ะ ให้พูดก่อนไง
ก็สำหรับผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นคนคุมจังหวะทั้งวงอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันความผิดพลาด มันค่อนข้างจะมีไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็มีอยู่ดีครับ
เป็นเรื่องปกติของไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตื่นเต้นตื่นเต้นยอมรับตื่นเต้นนะแต่พอเล่นเล่นไปสักพักแล้วก็เริ่มเริ่มมีสมาธิขึ้น
องค์องค์สวงองค์สวง
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็เหมือนเพื่อนนะครับมีตื่นเต้นเพราะผม ร้างจากการเล่นกีตาร์มานานครับประมาณสี่ห้าปีเวทีนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่ได้ขึ้นเลยครับ ก็มีตื่นเต้นบ้างแต่พอเล่นแล้ว พอมันเป็นทีมปุ๊บมันก็อุ่นใจเออถ้าเราหลุดปุ๊บเขาก็ support เรา
ก็มีความสุขนะครับมันเป็นเหมือนภาพความฝันที่เราเคยคิดไว้ตลอดมา ครับมันมันเกินกว่าที่เราฝันเกินกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็มันเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้กับเรา
ค่ะ
ความรักต่างๆที่ส่งมาพวกเราก็สัมผัสได้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากในเหตุการณ์วันนั้นนะครับที่ ร่วมกันสร้างบรรยากาศให้มันน่ารักแล้วก็เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นได้ขนาดนั้นครับขอบคุณมากครับ
พูดถึงเบื้องหลังการทำงานของซิงเกิลนี้หน่อยดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วการทำงานมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะเราก็ ทำงานด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
คือมีส่วนร่วมกันเองหมดเลย
ใช่ครับแน่นอนตัวเพลงมันเขียนออกมาจากชีวิตของผมอยู่แล้วแล้วก็เขียนแต่อยู่ข้างในพอนำออกมานำมา present ให้เพื่อนฟังจากการร้องแล้วก็เล่นกีตาร์โปร่งนะครับ แล้วก็มีการบันทึกเสียงนะครับแล้วก็ให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยไป คิดลายนะฮะก็คือว่านำเสนอไอเดียต่างๆได้เต็มที่เลยผมเองก็เปิดกว้างในการที่จะ รับ ทุกๆไอเดียของเพื่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ทำ demo กัน
ค่ะ
ทำ demo เสร็จแล้วก็เข้าห้องอัดเสียง ห้องอัดเสียงแล้วก็ produce เองด้วยแล้วก็อัดเสียงกันเองหมดทุกขั้นตอนนะครับ ส่วนหน้าที่ของผมก็นอกจากร้องแล้วก็จะมีเรื่องของการอัดลายกีตาร์ rhythm ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีตาร์อะคูสติกหรือว่ากีตาร์ไฟฟ้าที่เป็น part ของ overdrive อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะอัดเองแล้วก็ part ลายดนตรีต่างๆของเพื่อนทุกคนก็อัดเองกันหมดนะครับกลองอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นการใช้อัดกลองสด นะครับซึ่งยุคสมัยนี้ก็หาได้ยากแล้ววงที่จะอัดกลองสดเพราะมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานมาก นะครับผมพองานเสร็จออกมาเนี่ยมิวสิกวิดีโอเราก็ ถ่ายทำจากชีวิตของของผมเองเหมือนกันแต่ว่านำเสนอในรูปแบบของมิวสิกวิดีโอนะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมทำมิวสิกวิดีโอที่มีคุณภาพมีฝีมือมากทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ
ค่ะ
แล้วก็ บทหรือแม้กระทั่งแสงต่างๆเนี่ย ผ่านการคิดแล้วก็ ผ่านการวางแผนมาอย่างละเอียดละออมากนะครับ พอผลงานเสร็จออกมา ก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจมากนะครับผมเพราะมันลงตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องหรือเส้นร้องนะครับทุกอย่างมันกลมกลืนแล้วก็ส่งอารมณ์ได้อย่างดีมากเลยครับ
ก็ได้มาร่วมงานกับค่าย
ข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ในโปรเจกต์ขอบคุณที่กลับมานะครับเป็นศิลปินเบอร์ที่เจ็ดของโปรเจกต์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนทำงานร่วมกันกับที่ค่าย
ก็ค่ายค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้เราทุกอย่างนะครับก็เหตุผลหลักในการตัดสินใจมาร่วมกับทางนี้ก็เพราะว่า เขาเปิดโอกาสให้เรา present ในสิ่งที่เราเป็นทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่างานแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันออกมาจากตัวเราหมดนะครับแล้วก็ไอเดียต่างๆเขาก็รับฟังแล้วก็ให้เกียรติเราในการตัดตัดตัดสินใจทุกอย่างเลยครับ
ได้เช็คกระแสไหมคะว่าเช้านี้ทะลุเก้าล้านไปแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างปล่อยเพลงมาสิบกว่าวัน
อ๋อครับ ดีครับดีมากดีมากยินดีมากแล้วก็มีความสุข แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การตอบรับเพลงเพลงนี้ดีมากขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเพลงนี้มันไม่ได้ให้อะไรแค่ความบันเทิงนะฮะมันยังแฝงข้อคิดแฝงแนวคิดอะไรบางอย่างที่จะมอบกลับคืนให้กับคนฟังนะครับผมก็อยากจะให้ฝากสนับสนุนนะครับผลงานของวงเราต่อไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตอาจจะมีซิงเกิลที่สองที่สาม รวมถึงงานโชว์งานคอนเสิร์ตต่างๆที่จะตามมาในอนาคตใกล้นี้นะก็ฝากไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันมากๆนะครับ
ก็คือเตรียมแล้วหรือเปล่าซิงเกิลต่อมานี่แบบ spoil ได้ไหมคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกันคร่าวๆภายในวงว่าน่าจะเป็นเพลงเร็ว
อื
นะครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า
ม
ชักชวนคนที่อาจจะเคยฝัน คนที่หมดฝันแล้วก็ละทิ้งความฝันของตัวเองไปให้ลุกกลับ กลับคืนมาทำในเส้นทางที่ตัวเองฝันต่อไป เป็นแนวการให้กำลังใจกับผู้คนต่างๆครับคิดไว้
ในอนาคตมีแผนแบบ featuring กับศิลปินท่านไหนติดต่อมาอะไรกันอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้างนะครับก็อาจจะมีบ้างก่อนนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะช่วงนี้ยังยังยังโฟกัสเรื่องซิงเกิลต้องคำสาปอยู่ช่วงนี้แล้วก็ งานโชว์งานคอนเสิร์ตแล้วก็งานเดินสายสื่อ แล้วก็งานการแสดงตามรายการต่างๆก็จะมีให้เห็นในช่วงนี้ไปก่อนนะ
มีแฟนๆในไลฟ์ถามมาว่าดูแลตัวเองกันยังไงบ้างคะช่วงนี้งานเยอะมาก เอฟ ซี เป็นห่วงมากเลยแต่ละคนดูแลตัวเองยังไงคะ
อ่าก็ ทำได้เท่าที่ทำได้แหละ <laughs> ทำได้เท่าที่ทำได้
ค่ะ
นอนในรถมั่งอะไรมั่ง
อ่า
ครับ
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะแฟนๆถามมา
ถ้านอนที่บ้านนี่น่าจะ
ก็
ถ้านอนที่บ้านนี่น่าจะไม่เกินสี่ชั่วโมงอะแล้วก็มาอาศัยนอนในรถตู้เอาครับ
ในรถ
ก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมด
ใช่เก็บสแปร์
ก็ทำงานด้วยกันใช่ไหมคะ
บางคนก็ไม่อาบน้ำก็นอนเลยครับ
คนไหนคะมีคนไหน มีคนไหนที่แบบ มีแบบอ่ามีคนบอกว่าเกือบฝากถามคุณฟ้าแทนได้ไหมคะว่าวันที่ออดิชั่นเข้าร่วมเล่นอะไรยังไงเพราะอะไรคะ
อืม
เขาไม่รู้ตัวเลยมั้งตัวนั้น
ผมไม่รู้ตัวผมไม่รู้ตัว
อ่า
ผม วันนั้นมัน งงๆครับถ้าคนที่รู้ละเอียดจริงๆต้องเป็นให้ให้คุณแพทเล่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนั้น
เอา อีกแล้วอีกแล้ว
มันมึนอยู่ไงตอนนั้นนะ
เขาถามเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่า
ครับ เป็นตอนที่วง Power Pat กำลังหามือกีตาร์เข้ามาเพิ่มเติมในวง
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางพี่เท็ดดี้ที่เป็นผู้ก่อตั้งวงวงนี้ขึ้นมาเนี่ย ได้รวบรวมสมาชิกมาครบสามคนครับคือร้องนำนะครับแล้วก็เบสแล้วก็กลอง
อือฮึ โอเค
ทีนี้ว่าการหามือกีตาร์เนี่ยเราจะ ไปออดิชั่นกันที่โรงเรียนสอนกีตาร์ของอาจารย์ปราด
ค่ะ
ปราด Music School ซึ่งตอนนั้นอยู่แถวๆนนทบุรีนะครับผมก็ไปในคลาสเรียนกีตาร์
ครับผม อืม
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ของอาจารย์ปราด
ค่ะ
นะครับเราก็เข้าไปกับทางพี่เท็ดดี้นะครับเข้าไปออดิชั่นแล้วก็มีการตั้งกล้องถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนกีตาร์ในคลาสนั้นเนี่ยออกมา present อะไรก็ได้ คนละประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับซึ่งก็มีนักเรียนเข้าร่วมออดิชั่นก็เป็นสิบนะครับร่วมยี่สิบคนได้มั้งฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีฟ้า ทางผมกับพี่เท็ดดี้ก็ได้เห็นฟ้าแต่แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในณขนาดนั้นเรากลับมาดูเทปวิดีโอย้อนหลังแล้วก็พี่เท็ดดี้ก็ลงความเห็นว่าน่าจะเป็นคนนี้
เห็นแวว
อืม
ด้วยภาพลักษณ์ด้วยสไตล์ที่เขา present
อืม
แล้วผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเล่น riff ของเพลง Smell และ Teen Spirit ของ Nirvana
อื ม
ก็เลยเลือกฟ้ามาเป็นมือกีตาร์ของวงนี้ครับ
เคมีเข้ากันใดๆแล้วก็มีแฟนคลับถามมาว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนลุคอะไรกันบ้างไหมคะยังไง
ครับ ต้องถามเปรม
คือต้องมีครับจริงๆเราจะบอกว่าที่ ลุคที่เปิดตัวเนี่ยเราพยายามจะไม่เราพยายามจะไม่ให้มันหวือหวามากนักพยายามจะคุมโทนให้มันอยู่ที่ประมาณโทน ดำๆสีพื้นๆประมาณนี้แต่เดี๋ยวเรื่องของอนาคตแล้วเราจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ถ้าสมมติอยู่ดีๆมาจัดจ้านเลย
ขาดเลย
เดี๋ยวเพื่อนจะตกใจเพราะเขาเพราะเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้มานานแล้วนะครับ
ค่อยๆเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างนี้พูดถึงต้องคำสาปแต่ละคนถ้าให้เล่าประสบการณ์สั้นๆเกี่ยวกับคำว่าต้องคำสาปมีใครมีประสบการณ์อะไรเล่าให้ฟังไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวผมเองมันรู้อยู่แล้วมันบอกในมิวสิกวิดีโอแล้วมันเป็นคำสาปที่เกิดจากผลของการกระทำของเราเอง
ค่ะ
ซึ่งเราต้องชดใช้และเราจำเป็นที่ต้องรับนะครับผม แล้วก็ เราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคำสาปทุกคำสาปมันก็จะต้องหมดไป แล้วก็ต้องเสื่อมสภาพไปนะก็คือ เพลงนี้มันต้องการสื่อถึงการรอคอยอย่างมีความหวังมากกว่าซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกๆทุกๆคนทุกๆใน สถานะของแต่ละคนซึ่งซึ่งเปรมไม่เคยมีประสบการณ์นี้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็วันนั้นเมื่อวันแถลงข่าวผมก็ ร่วมร้องไห้กับแพทด้วยฮะ
เราร้องไห้โอเค
ร่วมร้องไห้
เพราะวันนั้นคือก่อนวันแถลงข่าวผมแอบเอาตัว เอ็ม วี ไปให้คุณแม่ดู แล้วปรากฏว่าแม่ก็ร้องไห้เหมือนกันผมก็ถามแม่ว่าเอ้าแม่อินกับเรื่องแพทด้วยเหรอเขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าเขานึกถึงเรื่องตัวเองที่ตอนผมยังเด็กๆอยู่ตอนนั้น คุณแม่เขาต้องแบบเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเขาก็ต้องไกลลูกประมาณกันหลายปีแล้วเขาก็แล้วเมื่อสมัยก่อนนี้เรื่อง การสื่อสารมันยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนตอนนี้ครับมันก็เลยแบบค่อนข้างจะติดต่อกันยากเขาก็ได้แต่นับวันนับเวลาที่จะกลับมาเจอลูก วันนั้นนั่งดู เอ็ม วี ไปด้วยก็เลยนึกถึงเรื่องตัวเองแล้วก็เลยร้องไห้ครับ นั่นแหละครับ
ท่านอื่นมีไหมคะประสบการณ์สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งอ่อน
เจี๊ยบ
ฟ้า
เรื่องนี้มันต้องคำสาปจังเลยความรักใดๆอะไรยังไง
อ่ะเจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบมา อ่ะเจี๊ยบต้องคำสาปสิ คำสาป
ต้องคำสาปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คำสาปโดเรมอน
ช่วงหนึ่งก่อนที่จะ
หึ
ถ่ายปกอัลบั้มอะไรเงี้ยถ่ายถ่าย photoshoot อะไรเงี้ยต้องคำสาปสำหรับผมมากที่สุดคือคนนี้สั่งให้ผมไปวิ่ง นี่คือต้องคำสาปมาก
คือคำสั่ง
เหนื่อย ใช่คำสั่งนะ คำสั่งคำสาปเลยแหละครับเหนื่อยมาก กี่วันติดต่อนะ
กี่วันสองวันเนี่ยนะ
กว่าจะถ่าย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบเกือบจะอาทิตย์อะวิ่งทุกวัน
อ๋อ
ฟิตฟิต
โหเนี่ยครับต้องคำสาป
ก็ตกลงเราต้องคำสาปจากเพื่อน
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนนะคะต้องคำสาปเรื่องไหนก็คือเรื่องที่ต้องเรียกคนนี้ไปวิ่งด้วยเอา
อ๋อไม่ไม่ครับผมต้องคำสาปกับแมวครับผมแมวที่บ้านที่บ้านเชียงรายอย่างเงี้ยก็ต้องคำสาปว่าต้องตื่นคือเขาจะมาเรียกเราตอนเช้าเราก็ต้องไปเก็บ ขี้เก็บฉี่ให้เขา
ไม่ใช่โอ้โหดีๆเลยดีดีๆดีๆเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เรื่องจริงผมเรื่องจริงเออผมต้องตื่นมาเก็บให้เขามันต้องคำสาปเออแค่นี้ประมาณนั้นครับ
ของเสียก็ได้ของเสีย
ค่ะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ฝากเพลงนี้เลยดีกว่าค่ะแล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนๆด้วยวันนี้มีคนเข้ามาดูแล้วก็ฝากบอกพี่ๆว่าให้ดูแลตัวเองกันด้วยเป็นห่วงมากค่ะ
ครับก็ฝากเพลงต้องคำสาปด้วยนะครับทาง YouTube ครับ <coughs> ทาง YouTube นะครับ ข้าวสาร Entertainment นะครับผมก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ เรื่องของเพลงต้องคำสาปในสตรีมมิ่งต่างๆนะครับก็เข้าไปฟังกันได้นะครับแล้วก็ ช่องทางต่างๆที่ติดต่อกับพวกเรานะครับก็ทางข้าวสาร Entertainment นะครับทาง Open Chat อะไรต่างๆก็ติดต่อพูดคุยกับเราได้นะครับผมแล้วก็ในอนาคตครับก็จะมีโชว์นะครับคอนเสิร์ตตามสถานที่ต่างๆยังไงฝากไปติดตามฝากไปเชียร์กันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของวงเรา Power Pat ตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านอื่นมีอะไรจะเสริมไหมคะ มีคนแซวว่าชอบหน้าม้ามากเลยวันนี้ <laughs> ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก
ครับ หน้าม้าครับ ก็ฝากเพลงต้องคำสาปแล้วกันนะครับ อ๋อแบรนด์เสื้อผ้าไม่ต้องฝาก ฝาก ฝากเพลงต้องคำสาปแล้วกันนะผมเชื่อว่าชีวิตใครหลายๆคนน่าจะแบบว่า มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่มันตรงกับเนื้อหาของเพลงนี้นะครับขอมอบเพลงนี้ให้เป็นเหมือนกับกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันเพื่อรอการรอคอยอย่างอย่างมีความหวังนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของวงเราด้วย น้องๆหลายคนถามทีมงานว่าจะสามารถอัปเดตเกี่ยวกับงานของวงเราได้อย่างไรก็ให้เข้าไปติดตามที่ Facebook Fanpage นะครับข้าวสาร Entertainment แล้วก็ Facebook Fanpage ขอบคุณที่กลับมานะครับเดี๋ยวเขาจะอัปเดตตารางงานตารางอะไรเนี้ย ตลอดครับ
โอ้
ฟ้ามีอะไรไหมครับ
หมดแล้ว
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะค
ครับ
ครับ
ะ